สวัสดีครับ มาพบกับผม Frankky Channel อีกเช่นเคยนะครับ มาพบกับ Frankky Channel อีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินแนวแซ่บๆ นะครับเนาะ แนวแซ่บๆ ก็คือ เกาเหลาเนื้อเปื่อยนะครับ เกาเหลาเนื้อเปื่อย กะซื้อมานะครับ ซื้อมากะ <coughs> บ่แพงนะครับ แล้วถูกๆ แล้วก็แซ่บๆ นะครับผม นี่ข้าว มื้อนี้ขอเป็น เห็นบ่ล่ะ มื้อนี้ขอเป็นข้าวเจ้านะครับ หรือข้าวสวยนั่นเองนะครับผม ผักนะครับ คาซิมี โอ้ หลายอย่าง ผักชีนะครับเนาะ โหระพานะครับเนาะ ไอ้ นี่ก็ผักสลัดนะครับ ผักหลายอย่าง มาครับ แซ่บๆ นำกันนะครับผม มา พร้อมแล้วก็ลุยนะครับ ลุย ชิมก่อน แซ่บเสย แซ่บ เป็นเนื้อพร้อมนะครับ เป็นเนื้อแซ่บๆ เลย เนื้อเปื่อย ผักยอดงามๆ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ ฝากพี่ตอนน้องก็สนับสนุน เพียงแค่กดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ถือว่าขอบคุณหลายๆ นะครับผม คันมักก็ถูกใจ คันว่าใช่ก็กดแชร์นะครับ กินแบบบ้านๆ เลยครับ แบบบ้านๆ แซ่บๆ ง่ายๆ